สัปดาห์ดวงดี
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับสัปดาห์ดวงดี ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 มีนาคม วันนี้เราจะมาเมาท์มอย 4 เรื่องงานเงินความรัก และที่พลาดไม่ได้เลยคือเลขเด็ด แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วย เพราะใครยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งเฮงยิ่งรวยนะจ๊ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า 4 เรื่องนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเลขเด็ดไว้ทีหลัง แต่ห้ามขี้โกงแก้วนะไปกดดูทีหลังเลยไม่ได้นะ มาดูค่ะวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่เทพเสาร์ความเศร้าความกังวลในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเครียดเรื่องกดดันตัวเองเยอะมาก เพราะว่ากลัวทำงานไม่ทัน เพราะเรารับปากผู้ใหญ่เอาไว้เยอะนะคะ แต่จำเอาไว้ว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถคุณทำงานทันอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ มีเกณฑ์จะต้องเสียเงินซ่อมร่างกาย หรือไม่ก็ซ่อมเครื่องใช้ในบ้านเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ แต่ก็ซ่อมไปเถอะเพราะเดี๋ยวเราก็ได้เงินก้อนใหญ่ เกิดขึ้นจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคเกี่ยวกับเลขยานพาหนะ หรือ เลขที่เราเสียเงินค่าซ่อมนู่นซ่อมนี่นั่นแหละ เอาไปซื้อเสี่ยงโชคได้นะคะ แล้วก็เรื่องความรักระวังมีดราม่าเกิดขึ้นเนื่องจากเวลาไม่พอให้กันระวังจะทะเลาะกัน ส่วนคนโสดอาจจะต้องโสดไปก่อนนะคะ คนวันอังคารนะคะ ได้ไพ่เทพบุตรยุติธรรม อยู่ในช่วงต้องตัดสินใจด้วยใจเป็นธรรมในเรื่องการทำงาน อย่าเอ็นเอียงเห็นประโยชน์ส่วนตัว ไม่งั้นมีปัญหาดราม่าเรื่องงานแน่นอนนะคะ ผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูก คุณจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีค่ะ ถ้ามีโอกาสสัมภาษณ์งานใหม่ ไปสัมภาษณ์งานได้ แล้วรอดูตัวเลขสวยๆนะจ๊ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ก็ผ่านได้แน่นอน ถ้ายื่นเอกสารกู้หนี้ยืมสินสินเชื่ออะไรไว้ผ่านแน่นอนค่ะ และความรักระวังอยู่ในเกณฑ์ถ้ามีปัญหาเรื่องความรักอยู่ อย่างเช่นมีมือที่3ที่4อยู่ในเกณฑ์รักต้องเลือกนะคะ ในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเร่งรัดให้เขาเลือกในต้นสัปดาห์ ให้ไปเลือกในปลายสัปดาห์แล้วเราจะเป็นผู้ชนะค่ะ ระวังรถไฟชนกันด้วยนะ เตือนด้วยความหวังดีนะคะ แล้วก็คนวันพุธค่ะ ได้ไพ่เทพพระอาทิตย์ การเริ่มต้นใหม่การทำอะไรใหม่ๆ ในสัปดาห์นี้งานอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นให้คุณทำหรือมีโอกาสไปเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เพียงแค่คุณมั่นใจในตัวเองว่าเราเก่งเรามีความสามารถทุกอย่างจะราบรื่น การเงินดีนะคะ การเงินไม่มีปัญหา แล้วอยู่ๆก็อยากจะซื้อรถใหม่รถไฟฟ้าใหม่เฉยเลย สามารถซื้อได้นะคะ ศึกษาเรื่องเอกสารการกู้ยืมให้ดีๆ เอกสารพร้อมรถออกได้เลยค่ะ และเรื่องความรักถ้าเป็นคนโสดจะเจอคนรักคนถูกใจใหม่กับสถานที่ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดี ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อยู่ๆก็มีการวางแผนอยากจะไปเติมเต็มความหวานให้ดีต่อกันก็ไปเลย ส่วนใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ๆก็มีข้อตกลงข้อเจรจาใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นอะไรที่โอเคทั้งสองฝ่ายจะเคลียร์ราบรื่น ส่วนใครที่อยู่ๆจับได้ว่าแฟนมีกิ๊ก จำเอาไว้นะ มันจะไปมันก็ไปเราเตรียมหาของใหม่ดีกว่าแซ่บไปเยอะนะคะส่วนคนวันพฤหัสนะคะได้ไพ่เทพธิดาแมงป่องการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผู้ใหญ่ฟังคุณคุณจงมั่นใจในการทำงานของคุณทฤษฎีของคุณเป๊ะมากค่ะยังไงก็ผ่านส่วนเจ้าของกิจการช่วงนี้ให้ใจเย็นนิดนึงฟังคนอื่นให้มากขึ้นนะคะคำแนะนำของคนอื่นจะดีกับธุรกิจของคุณในเรื่องการเงินนะคะอยู่ในเกณฑ์ตึงๆมือนิดนึงแต่ยังผ่านไปได้ไม่ต้องกลัวนะคะในเรื่องความรัก ก็ต้องรับฟังคนอื่นบ้างอย่าเอาแต่ตัวเองแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นจะหอมหวานมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนคนวันศุกร์นะคะได้พระพิฆเนศปางราชาโชคการงานดีอยู่ในโอวาททั้งเจ้านายทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งลูกน้องลูกค้าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยอะไรปูทางมาดีสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พักผ่อนการเงินก็ดีมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์เยอะมากๆด้วยนะบอกเลยถือว่าเฮงมากค่ะแต่ความรักนะคะระวังจะปวดหัวงานเงินดีแต่ระวังความรักปวดหัว เพราะอะไรรู้ป่ะอยู่ๆก็เนื้อหอมระวังจะรถไฟชนกันระวังจะมีแบบรักต้องเลือกฉะนั้นให้ใช้สติอย่าใช้แต่อารมณ์นะคะจะได้ไม่ปวดหัวมากนะจ๊ะวันศุกร์มาวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ได้ไพ่พระโคนนทิมีเกณฑ์โดนจับจ้องจับผิดระแวงเกิดขึ้นกับตัวเราในเรื่องเนื้องานมีคนมาเป็น spy สายสืบในการทำงานของเราหรือโดนใส่ร้ายใส่ความอยู่ฉะนั้นเราต้องทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดการงานเราจะได้ปลอดภัยนะคะในเรื่องการเงินมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมรถหรือซ่อมร่างกายฉะนั้นวางแผนเรื่องการใช้จ่ายดีๆในสัปดาห์นี้จะได้ไม่ต้องเสียเยอะหรือมีเกณฑ์ต่อประกันให้คิดในแง่ดีนะคะและถ้ามองในเรื่องของความรักมีคนมาแอบรักแอบชอบแอบหลงไหลเราอยู่ถ้าคุณเป็นคนโสดก็แล้วไปแต่ถ้าคุณเป็นคนมีคู่อยู่แล้วอย่าผิดศีลเลยเราจงท่องไว้ว่าเรารักษาศีลจะได้ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหากับเราในอนาคตส่วนวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พญาภารีจากปูทศกัณฐ์ในเรื่องการทำงานถ้าเบื่องานอยากจะโยกย้ายงานแก้วยังไม่แนะนำให้ตัดสินใจโยกย้ายหรือยื่นใบสมัครในสัปดาห์นี้เพราะอะไรรู้ไหมคะมันเป็นลักษณะตัดสินใจอะไรในสัปดาห์นี้ผิดพลาดไปหมดเลยถ้างานที่เราต้องเซ็นหรือตัดสินใจอะไรดึงเรื่องไว้ก่อนดึงเกมไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจไม่อย่างนั้นผิดพลาดแล้วปวดหัวมีปัญหาแน่นอนในเรื่องการทำงานแต่ถ้าจำเป็นจริงๆให้คิดให้ดีถึงผลประโยชน์ที่สำคัญกับองค์กรแล้วจะดีค่ะ แล้วก็ถ้าใครเป็นข้าราชการนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายเกิดขึ้นกระทันหันในช่วงปลายสัปดาห์ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมในเรื่องการเงินนะคะให้เงินใครยืมไปเขาอาจจะ ผิดนัดจ่ายเงินชำระล่าช้าแต่ยังไงก็คืนค่ะสบายใจได้ส่วนเรื่องความรัก ไอ้ที่เห็นแรกๆก็เทพบุตรเทพธิดาจริงๆอ่ะมันคือนางมารร้ายลิหมกโชหรือนางปีศาจร้ายหรือเทพตัวมารนะเผื่อใจไว้ก่อนนะจ๊ะอ่ะนี่ก็คือพื้นดวงนะแก้วรู้นะคะว่าพวกคุณรอเลขเด็ดอยู่เตรียมกระดาษปากกามาจดกันเลยค่ะ วันจันทร์นะคะ เลขนำโชคของคุณคือ 74 กับ 07 ค่ะ 74 กับ 07 วันอังคารเลขนำโชคคือ 11 นะคะ แล้วก็ 14 ค่ะ 11 และ 14 วันพุธเลขนำโชคคือ 01 นะคะ แล้วก็ 77 ค่ะ 01 แล้วก็ 77 วันพฤหัสนะคะ เลขนำโชคคือ 12 และ 25 ค่ะ 12 และ 25 วันศุกร์เลขนำโชคคือเลข 11 นะคะ แล้วก็ 14 ค่ะ 11 และ 14 วันเสาร์เลขนำโชคก็คือ 22 นะคะ แล้วก็ 72 ค่ะ 22 และ 72 ส่วนวันอาทิตย์เลขนำโชคก็คือ 81 นะคะ แล้วก็ 92 ค่ะ 81 และก็ 92 นะคะ ที่สำคัญถ้าอยากจะเฮงอยากจะรวยมากๆ ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ